สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิงควายแบบว่า สายกำลังพัฒนาค่ะ พิกัดก็อยู่บ้านหมากมายตำบลกลาง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบล ตอนนี้มันกำลังนอนหนามอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปไล่มันขึ้นมาก่อนเนาะค่ะ เพิ่นก็มีควายอยู่5 โตวเด้อค่ะ มีตัวผู้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปทักทายเจ้าของคอกควายเพิ่นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำเจ้าของหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ พญานาคข้วยใหญ่ข้วยใหญ่ครับตัวนี้
พญานาคควายใหญ่ควายใหญ่
เอาขึ้นไปอยู่ครับม่วนนี้
เอาขึ้นมาเลยค่ะ พญานาคบอกให้ฟังหน่อยค่ะจังไดคือได้มาเลี้ยงควายตะกี้เฮ็ดหยังอยู่
ไปทำงานครับไปทำงานอยู่เกาหลี
จักปี
11 ปีครับ
11 ปีไปเฮ็ดหยังอยู่พุ่น
ไปเฮ็ดงานโรงงานนี่นะครับ
จังไดคือกลับมาบ้าน
มันใน
เมียอยู่พี่ลูกอยู่พี่มาตัว
เบิดสัญญา
โอ้ย
เฒ่าแล้วก็เศร้าจ้าง
เฒ่าแล้วก็เศร้าจ้างปัจจุบันอายุเท่าไหร่คะนี่เฒ่าแล้ว
42 ปีครับ
42ก็บ่ทันเฒ่าเด้
เพิ่นบ่อยากขึ้นหรอกครับเพิ่นได้ฮอดแต่ฮอดลงมันว่าหั่นนี่
กลับมาได้จักปีแล้วค่ะเนี่ย
กลับมาได้ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
ครับ
เลี้ยงควายมาโดนแล้วบ่คะ
ตอนนี้ฮอดตาเลี้ยงยังบ่ทันถึงปีครับม่วนนี้
ได้จักเดือน
ผมซื้อมาเดือนกรกฎา
เดือนกรกฎา
ถึงฮอดเดือนกรกฎาพุ่นแล้วจังสิได้ปี
คิดจังไดคือซื้อควายมาเลี้ยง
ก็เคยเลี้ยงมาแต่เก่าครับ <laughs> แต่กี้เป็นเด็กน้อยก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ก็เลยอยากมาเลี้ยง
ครับกลับมาจักสิเฮ็ดหยังก็เลยเลี้ยงควายนี่ล่ะ มักทางนี้กว่าเพิ่นว่าคือบ่เลี้ยงงัว ผมผันบ่มักทางงัวมักควายหลายกว่าผมก็เลยเลี้ยงควายครับ <laughs> เห็นมันกินหญ้ามันกินเกลี้ยงดีกว่างัว
โหมันกินหญ้าเกลี้ยงค่ะเพิ่นเลยมักมัน
ครับ
ซื้อมาจักโตค่ะตอนแรก
ไอ้ซื้อมา2 ตัวครับ2 ตัวแม่ลูกนอนอยู่หั่น
ซื้อเป็นโคม
ครับครับแม่กับลูก
แม่กับลูกซื้อมาเท่าไหร่ค่ะตอน
ซื้อมา130,000ครับ
130,000ได้มาแต่ไสค่ะนั่น
ได้มาจากพูนบ้าน ตำบลตบหูครับ
โอ้ตำบลตบหูเดี๋ยวเด้อค่ะเบิ่งก่อนตัวใดโตแม่เขายาวๆนี่
ตัวเมียขาวยาวนี่ตัวเมียยาวขาวยาวๆนี่แม่เพิ่นครับ
แม่เพิ่นใส่ลูกเพิ่น
นั่นลูกเพิ่นครับ
ตัวที่สองนี่
ครับ
ที่ซื้อมาน้ำกัน
ครับ
ตอนนั้นลูกเพิ่นจักเดือนละค่ะต
ลูกเพิ่นน่าจะยังไม่ถึง2 ปีครับ
อนซื้อมานั่น
ครับ
ซื้อแม่ลูก130,000
ครับ
เพิ่นเป็น แม่ลูกบ้านๆนั่นบ่ค่ะพ่อเพิ่น
ครับลูกเพิ่นน่าลูกบาท
ตอนนี้ท้องไหมยังแม่นี่
ก็ยังบ่ทันฮู้อยู่ครับ <laughs> บ่ทันได้ตรวจท้องเบิ่ง
บ่ทันได้ผสม
ครับตอนซื้อมาก็ถามเบิ่งว่าปีหนึ่งมันสิออกลูกบ่
ก็บ่ออก
ครับแต่ว่ามันบ่ทันพอปีมันทันได้ 8-9 เดือนครับ
มันขึ้นให้เบิ่งหรือยัง มันมีควายผู้มาวนบ่
มันวนแต่ที่แรกครับแต่ก็บ่ได้ฮู้นะเพราะว่าปล่อยใส่กันเลย
มันอาจสิผสมกันไปแล้วก็ได้เนาะ
ครับ
ตัวผู้ตัวนั้นนะคะซื้อมาเท่าใดน่ะ
ตัวผู้ตัวนั้นซื้อมา 77,000 ครับ
77,000 ตอนซื้อมาจักปี
ครับ ตอนซื้อมาไอ้
มันอายุเท่าใด
ยังบ่ทันถึง3 ปีครับ
ซื้อมาแต่ไสคะนะ
ซื้อมาจากตาลสุมครับ
เพิ่นเป็นลูกไผพ่อเพิ่น
ผมก็บ่ฮู้ครับไปพ้อมันเลยซื้อมาซื่อๆ
ว่ามันงาม
ครับ
ตัวน้อยๆตะปอนี่ลูกตัวนั้นบ่
บ่ลูกตัวนี้ครับลูกตัวนี้ตัวข้างหลัง
ลูกตัวพุ่น
ครับตัวนี้เป็นควายม่วน
แม่ให้มา
เพิ่นให้เป็นมรดกครับ <laughs> ก็เลยซื้อมาไว้เป็นหมู่กันซื่อๆ
ตัวผู้ตัวแม่ค่ะตัวน้อยๆน่าฮักขนาดค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ขึ้นจากน้ำเด้อค่ะเพิ่นกำลังลงน้ำ
ตัวแม่ครับ
มีทั้งหมด5 ตัว
ครับ ก็เลยขุดบ่อให้เพิ่นใหม่ตัวนี้เฮ็ดทางลงให้พร้อมอย่างดีทั้งขุด
โอ้แต่ว่าบ่ทันมีน้ำถ้าฝน
ครับเพิ่นต้องขุดแล้วอาทิตย์เดียวนี่อาทิตย์
แต่ว่าหม้องหันก็หญ้างามเนาะ
ครับยาจีนหนอง
คิดว่าสิเลี้ยงไปให้มีจักโตนี่ค่ะ
อยากได้จัก10 ตัวแล้วแต่อยากได้เป็นพันแม่พันธุ์งามๆ
ต้องไปหาซื้อ
ครับ
สิเลี้ยงแบบว่าสายพัฒนาบ่บาน
ครับพัฒนาไปเอาพัฒนาเรื่อย
แล้วก็ผสมเทียมจังซี่บ่ค่ะ
ครับคิดว่า ตัวผู้น่ะซื้อมาจับสัตว์ซื่อๆคิดว่าครับ
ต่อไปถ้ามันขึ้นก็จะผสมเทียมเอา
ครับคิด
มีตัวใดสิขายแหน่บ่คะนี่
ยังครับเพราะท่านได้คิดว่าสิขายครับ
ยังบ่ทันคิดว่าสิขายเด้อค่ะบ่ทันได้เห็นรูปร่างมันเลยบ่ทันขึ้น
เพราะอยู่ในน้ำ
บ่ยอมขึ้นจากน้ำ
แม่เนี่ยลูกนี่เพิ่นนี่ใหญ่แต่ว่าเพิ่น เป็นควายทรงไอ้ทั้งหน้าสูง เกือบ150เด้ครับแม่ลูกตัวลูกเพิ่น
ใส่ไรขึ้นมาเบิ่ง
นี่ตัวนี้
150 ว่าซั่นต้องได้เห็นและล่ะคันแบบนี้
เกือบ 150
ถ้าเบิ่งค่ะเกือบ150ก็แปลว่าประมาณ140 70 80 9
ครับ140
ซื้อหยังค่ะตัวนั้น
ไอ้ทิ้งกล้วยหอมครับ
กล้วยหอม กล้วยหอมจอมซน ลูกสาว ยังบ่ถึง3 ปีบ่ค่ะ
อาจจะยังบ่ถึงครับเพราะว่าตอนซื้อมาเพิ่นยังเป็นเด็กน้อยอยู่
แปลว่าบ่ทันได้ผสมที่ซั่นนี่
บ่ฮู้ว่าเพิ่นลักผสมกันดูบ่ <laughs> เพราะว่าเพิ่นอยู่นำกันครับ
เฮ้ยเนาะ อ๋อเจ้าเลี้ยงผัดใส่กันเลยมันก็
ครับผมปล่อยคือว่าไอ้ ผูกได้แม่เขาเหย้านี่ครับไอ้ ไม่ละ ครับตัวผู้นี่ครับ
อัตลักษณ์เพิ่นก็ได้ได้ล่ะตาแต้ม ตาแต้ม ข้อสองอ่องอยู่เนาะ
ครับ
อู้สูงอยู่นะ ตัวใหญ่อยู่ค่ะ
ครับ
ยังบ่ทันถึง3 ปี
เขาเบิ่งเขาเพิ่นยังบ่ทันวิดหูอยู่บ่ทันวิดหูนะ
เนาะ งามอยู่ค่ะ ตัวใหญ่อยู่ได้เบิ่งหางมันกัน แต่ว่าหางมันก็เปียกน้ำ กกหางก็ใหญ่อยู่ค่ะ งามอยู่ค่ะตัวนี้ เพียงแต่มันบ่ค่อยอ้วนแค่นั้นเนาะ
มันบ่มีหญ้ากินครับ มันแล้ง
ลงน้ำไปแล้วงามอยู่ค่ะ ทรงมันสิใหญ่กว่าตัวผู้เจ้าพุ่นได้นั่น
สูงกว่าครับ
แม่น เป็นตัวแม่ที่ใหญ่กว่าตัวผู้ได้นั่น หน้าก็งามอยู่เลยล่ะค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาถ่ายตอนเพิ่นบ่ลงน้ำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้กันเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ